สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องข้อมูลที่ประกอบในงานนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่างานนำเสนอที่เราจะเรียนในเรื่องต่อไป เราจะต้องเตรียมข้อมูลประเภทไหนบ้างค่ะ ข้อมูลที่ประกอบในงานนำเสนอนะคะ ข้อมูลประเภทแรกก็คือข้อมูลตัวเลข หมายถึงข้อมูลที่เราเนี่ยสามารถนำไปคำนวณได้ อย่างเช่นจำนวนเงินเดือน ราคาสินค้า ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของจำนวนเต็ม ทศนิยม หรือว่าเศษส่วน สอง ข้อมูลตัวอักษรนะคะ หมายถึงข้อมูลที่ไม่สามารถนำไปคำนวณได้ แต่อาจจะนำไปเรียงลำดับได้ เช่น ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ เลขประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ ไอ้ที่บอกว่าเลขเลขนี้ นั่นหมายถึงว่าเลขพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไปคำนวณได้ เลขดังกล่าวก็เป็นข้อมูลตัวตัวอักษรนะคะ ตัวอย่างข้อมูลตัวอักษรนะคะ อย่างเช่นคุณครูเขียนโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์เป็นภาษาอังกฤษก็คือข้อมูลตัวอักษร สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนจากคุณครูแสงเดือน และก็คุณครูบอกหมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้วย สังเกตได้ว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณครูแม้จะเป็นหมายเลขแต่ก็เป็นข้อมูลตัวอักษรนะคะสาม ข้อมูลภาพ ข้อมูลที่เป็นภาพต่างๆนะคะ ภาพวาด หรือว่าภาพถ่าย ภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูก็ยังติดใจแล้วก็ชอบใจผลงานรูปภาพของเด็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลรูปภาพ ข้อมูลเสียง ข้อมูลเสียงก็คือ ข้อมูลที่เกิดจากการได้ยินของเรา อย่างเช่นเสียงคนพูด เสียง เสียงสัตว์ร้อง เสียง เสียงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถแสดงผลข้อมูลในรูปแบบเสียงได้ เช่น แผ่นซีดี โทรทัศน์ วิทยุ ข้อมูลภาพเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้คุณครูแตกมาให้เด็กๆดูชัดๆว่าข้อมูลภาพมันก็จะมีภาพนิ่ง แต่ในส่วนของหัวข้อนี้ก็คือภาพเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างภาพเคลื่อนไหวให้เด็กๆดูนะคะ อาจจะมี อาจจะเป็นเป็นภาพสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็กราฟ กราฟก็เป็นข้อมูลที่สามารถที่จะนำไปอยู่ในงานนำเสนอของเราได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราทราบประเภทของข้อมูลที่อยู่ในงานนำเสนอแล้ว เดี๋ยวเนื้อหาถัดไปนะคะ เรามาเรียนเรื่องคนที่ใช่สไลด์ที่ชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ